New Honda Scoopy i เพื่อนใหม่ ลายใหม่ Line Friends Special Edition น่ารักโดนใจ ซื้อวันนี้ฟรี gift set Line Friends Special Edition รีบเลย
พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ เอ ที รุ่นพิเศษนั่นก็คือ Scoopy i Line Friends Special Edition เพื่อนใหม่ ลายใหม่ น่ารักโดนใจ โดดเด่นด้วยกราฟิก Line Friends Character บราวนี่และผองเพื่อนกำลังสนุกอยู่บนตัวรถรอบคัน ผลิตจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าพัน คันเท่านั้น ราคาขายปลีกแนะนำ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป สำหรับ Honda Scoopy i นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ เอ ที รุ่นยอดนิยมอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย มียอดขายรวมทั้งสิ้นกว่า สิบ ปีที่ผ่านมามากกว่า สาม ล้านคัน มากกว่ารถ เอ ที หรือออโตเมติกทุกรุ่นเท่าที่เคยมีการผลิตในเมืองไทยมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Honda ได้เชิญสื่อมวลชนมาร่วมงานแถลงข่าวแนะนำ Scoopy i Line Friends Special Edition โดยมิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระ ประธานกรรมการบริหารของ Honda ได้กล่าวว่า ที่ผ่านมานั้น Honda ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีกับมอเตอร์ไซค์ Scoopy i ลายพิเศษก็คือ ลิปเคิลโดโมคุง ทีมลิเวอร์พูลและทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และในครั้งนี้เป็นการส่งมอบประสบการณ์พิเศษที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับวงการมอเตอร์ไซค์ให้กับกลุ่มวัยรุ่นยุคดิจิทัล ด้วยการนำคาแรคเตอร์ของ Line Friends มาติดตั้งบนตัวรถ ซึ่งก็คาดว่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนๆ Honda ทั่วประเทศไทย ถัดมาคุณอัครเดช โรจน์ศิระวรพัฒน์ผู้จัดการทั่วไปส่วนงานสื่อสารการตลาดของ Honda ได้ขึ้นกล่าวถึงความโดดเด่นของ Scoopy i Line Friends Special Edition ในครั้งนี้ ภายใต้คอนเซปต์เพื่อนใหม่ ลายใหม่ น่ารักโดนใจ มากับตัวรถสี two-tone ดำตัดน้ำตาล ทั้งเบาะหนัง กระจกมองข้าง และแผ่นวางเท้า มาพร้อมกับกราฟิก Line Friends Character ทั้งบราวนี่ โคนี่ และแซลลี่ ที่กำลังสนุกสนานอยู่บนตัวรถรอบคัน นับเป็นความโดดเด่นชวนหลงไหล โดนใจผู้ที่ชื่นชอบคาแรคเตอร์แสนซนของ Line Friends สะดวกสบายด้วยช่องเสียบชาร์จไฟสำหรับสมาร์ทโฟน มาพร้อมกับ gift set Special Edition สี่ รายการ ประกอบไปด้วยกระเป๋าเป้ Line Friends ที่ชาร์จ Line Friends สายชาร์จ Lightning Brownie และสายชาร์จ Micro ยู เอส บี ลายโคนี่ และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์คุณอัครเดช ศิระโรจน์วรพัฒน์ผู้จัดการทั่วไปส่วนงานสื่อสารการตลาดของ Honda ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับนะครับวันนี้ทาง Honda ขออนุญาตแนะนำนะครับ Scoopy Line Friend Special Edition นะครับเป็นการพบกันระหว่างรถ AT ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยกับ character ที่ทุกคนรู้จักมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ Line Character นะครับวันนี้ Scoopy Line Friend Edition นะครับไม่ได้มาแค่รถ Scoopy ที่มี Line Character ของ Line Friend อย่างเดียวนะครับ ยังมีกระเป๋านะครับแล้วก็ที่ชาร์จมือถือนะครับ Scoopy สามารถชาร์จมือถือรถยนต์ได้นะครับ กับของแต่งครบครันในวันนี้นะครับ ก็ขอฝาก Scoopy Line Friend Special Edition ให้กับผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
กว่า สิบ ปีที่ผ่านมาของ Honda Scoopy i ในประเทศไทย มันคือมอเตอร์ไซค์ AT รุ่นยอดนิยมอันดับที่ หนึ่ง มียอดขายรวมสะสมทั้งสิ้นกว่า สาม ล้านคัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้มีการร่วมมือกับแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ในรูปแบบ Co-branding เช่น Lipco Domo Kung ทีมลิเวอร์พูล ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และครั้งนี้ Line Friend Special Edition ผลิตเพียงแค่ ห้าพัน คันเท่านั้น โดดเด่นด้วยสติ๊กเกอร์ Line Friend Character มากับตัวรถสี two-tone ดำตัดน้ำตาล ทั้งเบาะหนัง กระจกมองข้าง และแผ่นวางเท้า ชุดเรือนไมล์ผสมผสานระหว่างเข็มและดิจิตอล ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ พร้อมไฟหรี่ แอล อี ดี เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ขับขี่ง่าย ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ทำได้สูงสุดถึง หกสิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร กลุ่มลูกค้าของ Scoopy i นั้น ทุกคนซื้อเพราะว่ามันมีดีไซน์ที่สวยงาม น่ารัก น่าขับขี่ คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนชอบตรงที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และขี่ง่ายอีกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี คิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด สัดส่วนระหว่างผู้หญิงและผู้ชายประมาณ เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เบาะนั่งเน้นสีน้ำตาลบราวนี่ กล่อง U-Box ใต้เบาะนั่งความจุ สิบห้าจุดสี่ ลิตร และนี่ก็คือ Scoopy i Line Friend Special Edition รถมอเตอร์ไซค์ AT รุ่นยอดนิยมอันดับที่ หนึ่ง ของประเทศไทย วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปครับ